สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรหัสร้านค้า ของ Shopee นะครับ หรือที่เรียกว่า ID ร้านค้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับสืบเนื่องมาจากทาง Shopee ได้แจ้งมาว่าให้ กรอกข้อมูลการขนส่ง ซึ่ง Shopee ได้ทำการแจ้งว่าให้เรา ขนส่งใน Shopee Express นะครับ แต่ว่าเราไม่สะดวกนะครับ Shopee ก็เลยส่งแบบฟอร์มมาให้กรอกว่า ไม่สะดวกเพราะอะไรอย่างนี้นะครับ พอเปิดเข้าไปในแบบฟอร์มนะมันก็จะให้กรอก ID ร้านค้าด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้โทรไปถามเจ้าที่ว่า ID ร้านค้านะดูตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วในแบบฟอร์มเขาก็ได้บอกอยู่ว่า ID ร้านค้าคือตัวเลข อยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะเปิดให้ดูแบบฟอร์มที่ทาง Shopee ส่งมาให้นะครับ โอเคครับตรงนี้คือ ทาง Shopee แจ้งมาว่าให้เรา ทำการ เปลี่ยนแปลงการขนส่งนะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไป อันนี้เป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนขอเปลี่ยน ผู้ให้บริการขนส่งนะครับ โอเคนะฮะนี่ฮะนี่คือแบบฟอร์มที่เขาให้มานะครับ นี่ฮะคือ ให้ระบุ ID Shop ID ฮะเรียกว่า Shop ID นะครับ ซึ่งทาง Shopee ก็ได้ ทำตัวอย่างให้ดูครับคือตรงนี้ มันตัวเล็กมากเลยมองไม่เห็นนะครับผมก็เลยก๊อปรูป มาวางในไลน์นะครับ ผมก๊อปรูปมาวางในไลน์ครับตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ขยายดูนะครับ นี่ฮะคือตัวเลขตัวนี้ครับ Shop ID ฮะเป็นตัวเลข ผมนับดูแล้วคือ9ตัวเนาะ นะครับ แล้วก็ผมก็ได้โทรไปถามเจ้าที่ Shopee อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่ามันเป็นตรงนี้หรือเปล่า ปรากฏว่าโอเคถูกต้องแน่นอนนะครับ ทีนี้วิธีการ ดู Shop ID นะครับ ก็ ทำยังไงครับ เราเข้าไปที่ ร้านของเรานะครับ ไปที่สินค้าของเราเลย ไปที่สินค้าของเราแล้วแตะขึ้นมา1ตัวครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์เสร็จนะครับ เราไปวางในโครมนะครับ กดวางเข้าไปนะครับ กดวางเสร็จก็ค้นหา โอเค อันนี้คือสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ อันนี้คือในโครมนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้ว ให้เราแตะมาที่ ตรง URL ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จครับ มันจะมีให้เราคัดลอกนะครับนี่ครับ แตะคัดลอกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ลองมาวางดูในไลน์นะครับ กดวางเข้าไปแล้วก็ส่ง โอเคนะครับ พอส่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวเลข Shop ID ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เลข 2 นะครับ คือ0จุดแล้วก็นับตั้งแต่เลข 2 เป็นต้นไปจนถึงเลข 2 สุดท้ายนะครับ 9 ตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ที่ผมก๊อปหน้าจอเอาไว้ นี่ฮะ ตัวนี้ คือเริ่มตั้งแต่เลข 2 ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ นี่ฮะ นี่คือเลข ID ร้านของเรานะครับ โอเคเราก็เอาเลข ID นี้ไปกรอกในแบบฟอร์มเขานะครับ วิธีการดู Shop ID ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีข้อสงสัยประการไหนนะครับ สามารถที่จะโทรไปถามเจ้าหน้าที่ Shopee ได้เลยนะครับ เบอร์เจ้าหน้าที่ Shopee นะครับนี่อยู่นี่ครับ Shopee ให้บริการที่ดีมากๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ